สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปสำหรับ ไอแพด สอง สาม ที่ลงแอปที่เรานิยม แต่มันลงไม่ได้นะครับ อย่างเช่น ไลน์ Mate หรืออย่างอื่นที่มันขึ้นว่าไม่สามารถลง iPad นี้ได้ แต่ไม่ได้ลงได้ทุกแอปนะครับ เป็นบางแอปที่ยังใช้ได้และยังลงได้ ดูเลยครับว่าเป็น iPad รุ่นอะไรรุ่นนี้ ตัวนี้เป็น ไอแพด สาม ความจำ สามสิบสอง จิกนะครับ ก่อนอื่นเราเข้าไปที่ App Store ปกติถ้ามันอยู่รายการแนะนำ แต่ถ้าไม่มีบัญชี iCloud หรือ Apple ไอ ดี ที่เราสมัครไว้ มันจะลงไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราสมัครไว้แล้ว มันจะมาขึ้นรายการสินค้าที่ซื้อแล้ว ขึ้นหมดทุกรายการที่เราเคยซื้อประวัติที่เราเคยซื้อมันจะอยู่ในนี้หมด สังเกตได้หน้าแรก มันจะมีรายการแนะนำอัปเดตยอดนิยม ทดลองก่อนนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในบัญชีที่เราซื้อแล้ว สมมุติ ไลน์ เครื่องนี้ผมทดลองโดยเอาถอน ไลน์ ออกก่อน แล้วลองกดจะเปิดเห็นไหมครับ ซื้อไม่ได้ใช้ไม่ได้กับ iPad เครื่องนี้ มีวิธีแก้ครับ เราก็ไปที่สินค้าที่ซื้อแล้ว มันจะขึ้นมาแบบนี้ครับ สินค้าที่เราซื้อแล้ว มันจะมาอยู่ในนี้หมด นี่ครับ ไลน์ที่ซื้อแล้ว เราก็ลองกดดู มันจะขึ้นวนๆๆ คุณต้องการดาวน์โหลดเวอร์ชั่นใช้ด้วยกันได้ล่าสุดหรือไม่ เราก็กดดาวน์โหลดเลยครับ นี่ครับ มันก็โหลดได้แล้ว เราก็กลับไปดูหน้าหลัก นี่ครับ มาแล้วครับ ไลน์ แต่มันก็ไม่ทุกแอปนะครับ บางแอปโหลดได้แต่มันก็เล่นไม่ได้ เพราะว่าเวอร์ชั่นมันเก่าแล้ว แต่แก้ปัญหาง่ายๆด้วยการเข้าไปดูที่ App Store ที่เราลงชื่อสมัครไว้แล้ว แต่ก่อนอื่นเราต้องสมัครที่ App Store ก่อนนะครับ iTunes ครับ iTunes Store และ App Store เราต้องไปสมัครในนี้ก่อน ถ้าไม่งั้นมันจะไม่โอนข้อมูลไปอัตโนมัติที่ App Store นี่ครับ โหลดใกล้เสร็จแล้ว นี่ครับ โหลดสำเร็จแล้วสำหรับ ไลน์ ลองมาเปิดดูครับ นี่ครับ ใช้ได้ปกติ มันจะมี YouTube อีกตัวนะครับ YouTube ก็ทำเหมือนกันแบบนี้ สำหรับ ไอแพด สอง สาม แต่ สี่ ไม่แน่ใจนะครับ เพราะผมไม่มี สี่ สำหรับ iPhone ห้า ซี iPhone ห้า ใช้วิธีแบบนี้ไม่ได้นะครับ ใช้ได้แต่ แพด สอง แพด สาม แต่หากผมพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยณที่ที่นี้นะครับ มีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ติชมได้ครับ สวัสดีครับ